ไงแหละ
แต่ว่าถ้าตื่นไปรถผมต้องมัดจำล่วงหน้า3 วัน ถ้าไม่มัดจำผมไม่ไป
ผมไล่เรื่องไว้รถคันนี้เว้ย เออมัดจำก็ได้ไม่เจ็บปลือเลย
ได้มัดจำได้แล้วพี่หลวงไปวันไหนครับ
ไปวันนี้
อ๋อวันนี้ไม่ได้ต้องไปต่อรือ มันไม่ครบ3 วันตามสัญญามัดจำ
เจ้าของรถครับ ลงมาจัดกับกูว่านี่ครับ ลงมาจากครับ ตัวเดียวถ้ากูเปแล้วรถคันนี้กูป้อนให้เองเลยครับ ลงมาจัดกับกูลงมา
ก็โทษครับผมไม่สามารถลงไปจัดกับพี่หลวงได้ครับ
ใช่แต่ลงมาจัดไม่ได้อะ
พอดีก็ตำรวจไปติดกับรถไว้แล้วครับ ผมไม่สามารถลงไปได้ ขนาดเจ็บปุงเหี่ยวอย่างเหี่ยวใส่รูต่อรถ
ถ้าก้อยปอมมดเดช ได้เหลืองกูแหละ
ตกลงไปไม่ไป
ไป แต่ถ้าไม่มัดจำไม่ได้กับผมผู้ใหญ่แดงนี่
ปักปวกไม่เกี่ยวผู้ใหญ่แดงผู้ใหญ่ได้ไม่ว่าเปล่าไปไม่เกี่ยวกันไม่มัดจำผมไม่ไป
น้ำเกี่ยวไรกัน
ไม่เอากันไม่มัดจำผมไม่เชื่อใครคนเดียวโยลอกกันเพน อันวันก่อนติงแล้วรับคนที่บ้านโพล
นี่
ครับไอ้บ่าววันว่าไปตรงมันโลตัสที่เอาตอนไหนผมว่าผมไปโลตัสผมก็200ขาดทุนตั้ง 3,900
รอย
มันไปโลตัสภูเก็ตนู้
โอ้
บ้ามาถึงโลตัสร้านใหญ่พอเราจอดไม่ลงหยัดมาจริงเบลอแทง
เห็นมึงไม่ตีไปปลัดรถ
ตีปลือได้มันจีเอวไปรอนแปลบไป
ปืนเหรอ
มันตุ้งก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ มึงกลัวไรตุ้งก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไม่กลัวปลือได้อะแต่มันตีมาแอกก็ไม่รัวกับวานผม อันตรายถึงรังเคยรู้ไหม
อ๋อลอกเอา
ก๋วยเตี๋ยวเจอมาแต่ร้านบุญมาเปล่ารัน ก๋วยเตี๋ยวท้าพิสูจน์ ตีนไก่แต่งลังผมอยู่เลี่ยมเลี่ยมเราอีกัดขึ้นเลย
แปลกๆกันในบ้านนี่กูแหลบ
ตกลงไปไม่ไป
ไป ลำบากกูแหลมนัก
ไม่นักกับคันนี้ซ้ำคนปอดช่วย ไม่ต้องกลัว
ไอ้รถนั้นไม่นักแต่มึงอันนัก ลำบากจริงนี่ตาปล่อยหวมนักหน้าแล้วนี่
มันก็ปีลงหนังลังเลย มันได้เบอร์กัน
กูตีบ
ทีบใจลาวรถเครื่อง ทีบเสือจักรยานนู่นเลย
เหนื่อยแล้ว บากกัน ไป
ครับเดินทางเลย
เออ
เดี๋ยวไปล่วงคราวเดียวผมไปใช้น้ำมันเดียว
อ๋อแล้วไปใช่ในเรา
น้ำมันไม่พอแต่เดี๋ยวไปดับกลางทางลำบาก ผมกับผู้โดยสารผมเอาใจอย่างแรง
ไปใช้มันก่อนอย่าแช่นะ
ครับไม่ใช่กับตัวเดียวมา
ใช่หน่อยอ่ะ
ทีนี้แป้งอีตายดูตามมาลี่ดู
อ๋อ นอนก้อนกูกันนั้น โผล่มาป่าเลย
ก็เบียร์อร่อยที่แม่มพอไปไล่วัน
ข้อใครอย่าไปข้อยามึงนู้ ตะมานแต่ละวันมึงเคยได้แกเบียร์มาถึงเมียมังไม่โม่แม้แต่เด็กในโจมาถึงบ้านเอาไปเรื่อยปรีดได้แล้วกูตะมานกันที่ตายโอ่งแล้วได้เบียร์ต่ำเต่าได้ไอ้พัวใจแม็ดกันได้พัวมาเลี้ยงพัวมาเตี๋ยวมาเต่าอุบาทได้ไปตายโอ่งเดี๋ยวผ่อนไม่ต้องรับมาแล้วไปได้เมียอื่นก็ไปตายกูได้พัวอื่นแก่ปรีด แต่งเปรีดตายโอ่ง
คนเรากับเมียนี่ ดอนก็มั่งไงจ้ะ อย่าอ่อนนะมันนักเลง อยู่ปรีแต่เมียด่าต่อหน้าคุณ ด่าได้ด่าพัวแต่ด่าอย่าด่าต่อหน้าคุณกูไม่เมียกูไม่เกี่ยวด่าต่อหน้าคุณกูไม่เอาอยู่กัน10 กว่าปีแล้วไม่เคยเห็นเพื่อนไม่เคยได้เห็นว่าเมียกูด่าต่อหน้า